สวัสดีครับ อุทยานเล่าข่าวกลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกัน ซึ่งในครั้งนี้เรามีกรณีเกี่ยวกับการส่งลิงอุรังอุตังของกลาง ที่คดีสิ้นสุดกลับไปยังประเทศถิ่นกำเนิด เดี๋ยวเราจะกลับมาลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่แรกกันว่ามีความเป็นมาอย่างไร ซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจตรงที่เป็นความร่วมมือของทั้งสองประเทศ ในการป้องกันการลักลอบค้าสัตว์ป่าข้ามชาติ ก่อนที่เราจะกลับมาพูดคุยกันนะครับ เราไปชมสรุปข่าวเด่นในรอบสัปดาห์กันก่อนครับ กรมอุทยานแห่งชาติชี้แจงกรณีกะเหรี่ยงบางกลอยยื่น 3 ข้อต่อคณะกรรมการมรดกโลก ให้แก้ปัญหาก่อนขึ้นทะเบียนกลุ่มป่าแก่งกระจานด้านคณะกรรมการมรดกโลกมีกำหนดพิจารณากลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นมรดกโลกอีกครั้ง ในการประชุมครั้งที่ 44 ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม 2564 ณ ประเทศจีน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมอบนโยบายกรมอุทยานแห่งชาติ เน้นการดำเนินงานแบบยกกำลัง2บวก4รวมกันเป็นทส.หนึ่งเดียว มุ่งผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นสำคัญ พระราชทานเพลิงศพเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีหลังลงพื้นที่ช่วยเหลือช้างป่าบาดเจ็บ แต่ถูกช้างป่าทำร้ายเสียชีวิต หลายหน่วยงานมอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าทะเลน้อยระดมกำลังช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรย้ายสัตว์เลี้ยงในพื้นที่ประสบอุทกภัย ก่อนลงพื้นที่ตัดหญ้าเพื่อเป็นอาหารสัตว์ของชาวบ้าน เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมพบซากพยูนท้องแก่ลอยตายในพื้นที่ เบื้องต้นพบบาดแผลตามตัว และบริเวณปากถูกตัดเขี้ยว เร่งส่งศูนย์วิจัยทช.ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุอย่างละเอียดต่อไป และทั้งหมดนี้คือ Flash News ประจำสัปดาห์ สำหรับการส่งมอบลิงอุรังอุตังกลับถิ่นกำเนิดในครั้งนี้นะครับ เป็นการส่งลิงอุรังอุตังกลับถิ่นกำเนิดครั้งที่ 5 ซึ่งเป็นลิงของกลางที่ทางเจ้าหน้าที่จับกุมได้เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2560 กรณีดังกล่าวนะครับสืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ศุลกากรด่านตรวจศุลกากรปาดังเบซา ร่วมกับด่านตรวจสัตว์ป่าประดังเบซา และเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ทหาร ได้ทำการตรวจค้นบุคคล และยานพาหนะบริเวณช่องทางตรวจค้นผู้โดยสารขาเข้า ด่านตรวจศุลกากรปาดังเบซา จังหวัดสงขลา เนื่องจากมีผู้แจ้งเบาะแสว่าจะมีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลป้ายทะเบียนมาเลเซียนำเข้าสัตว์ป่าตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือไซเตส เข้ามาในราชอาณาจักรโดยมิได้ผ่านศุลกากร จากผลการตรวจค้นพบกระเป๋าเดินทาง 3 ใบ และกรงสัตว์ 7 กรง ภายในบรรจุเต่าแฮมิลตัน 39 ตัว เต่าดาวอินเดีย 12 ตัว แรคคูน 6 ตัว และลูกลิงอุรังอุตัง 2 ตัว ซึ่งมีคนขับรถเป็นชายชาวมาเลเซีย จากการสอบถามชายดังกล่าวให้การว่าตนได้รับจ้างขับรถจากประเทศมาเลเซีย เพื่อนำไปส่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยที่ตนไม่ทราบว่าเป็นสัตว์ป่าตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ เจ้าหน้าที่จึงนำผู้ต้องหาพร้อมของกลาง ส่งดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรปาดังเบซา และเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมานายประกิตวงศรีวัฒนกุล รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พร้อมด้วยมิสเตอร์ดิกกี้โคมา รักษาราชการอุปทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ประจำประเทศไทย ร่วมส่งมอบรับลิงอุรังอุตังสายพันธุ์สุมาตรา เพศเมียจำนวน 2 ตัว คืออุ๋งอิงและนาตาลี อายุ 4 ปี ซึ่งเป็นลิงอุรังอุตังของกลางในคดีดังกล่าวที่สิ้นสุดคดีแล้ว กลับประเทศถิ่นกำเนิด เพื่อการนำกลับสู่สภาพธรรมชาติ และเป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตในโอกาสครบรอบ 70 ปี ราชอาณาจักรไทย สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ณ อาคารคลังสินค้าการบินไทย ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับอุ๋งอิงและนาตาลีเป็นลูกลิงที่ถูกขบวนการค้าสัตว์ป่าข้ามชาติ ลักลอบขนมาจากเมืองกะงะ รัฐเปอริส ประเทศมาเลเซีย เมื่อคดีดังกล่าวสิ้นสุดแล้วนะครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เห็นชอบให้ส่งคืนลิงอุรังอุตังของกลางที่ตกเป็นของแผ่นดินจำนวน 2 ตัว กลับถิ่นกำเนิดประเทศอินโดนีเซีย ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช 2562 รวมถึงระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ หรือรัฐบาลต่อรัฐบาล ด้านมิสเตอร์ดิกกี้โคมา อุปทูตรักษาราชการสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซียประจำประเทศไทย กล่าวว่าอินโดนีเซียถือเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง ทั้งพืชและสัตว์ รวมถึงเป็นถิ่นที่อยู่ของชนิดเฉพาะถิ่นมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกด้วย การส่งอุ๋งอิงและนาตาลีกลับคืนถิ่นกำเนิดในครั้งนี้ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความต่อเนื่องระหว่างประเทศอินโดนีเซียและไทย ในการต่อต้านการลักลอบค้าสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ตามแนวที่ไซเตสกำหนด สำหรับลิงอุรังอุตังสุมาตราเป็นสัตว์ป่าที่ได้รับความคุ้มครองตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือไซเตสในบัญชี 1 ลำดับที่ 332 โดยชนิดพันธุ์ของสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ห้ามค้าโดยเด็ดขาด ยกเว้นเพื่อการศึกษา วิจัย หรือเพาะพันธุ์ ซึ่งต้องได้รับความยินยอมจากประเทศที่นำเข้าเสียก่อน ประเทศส่งออกจึงจะออกใบอนุญาตส่งออกได้อย่างถูกต้องต่อไป วันนี้เรามีคลิปน่ารักน่ารักของนาตาลีและอุ๋งอิง ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ของเราดูแลมาฝากกันครับ เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ก่อนลากันไปในวันนี้ ฝากติดตามทุกช่องทางการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter Instagram เว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี้นะครับสำหรับวันนี้อุทยานเล่าข่าวต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ